คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปี
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบน้องเนทไลฟ์ pg สาวตาคมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนทมาในเกม The Queen Banquet นะคะ หรืองานเลี้ยงของราชินีของค่าย pg นั่นเองนะคะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยนะคะ วันนี้เนทมีทุนมา 500 บาทนะคะ ล้างหน้าเกมกันด้วย bet 4กันก่อนเลยนะจ๊ะ ไปจ้า เรามาลุ้นกันว่า ราชินีจะเป็นเยี่ยงไรวันนี้ อุ้ย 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 มา เจลง สวยกิม เอ้ยปอกตอกกีอะไรวะ เรียกไม่ถูก ช่างมัน <laughs> มาวายนี้ยังไง ปังเข้าไปดีครับ ปังเข้าไปอีกที เคสวย วายนี้ ยังไง ยังไง เอาเรื่อง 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 สวยงาม ว้าว รสสแมนตัน ไม้นี้142 บาทจ้ะ ไปต่อ เอา เค มา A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  เจลงอีกที ไม้นี้อีก225ค่ะ ไปต่อ ไหนลองเบส20สิ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> เบส12ก่อนดีกว่า ทุนไม่ค่อย work เท่าไหร่ ไป เบส12เบส12กัน ชึบ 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 เอาแล้ว เอาแล้ว มา สวยงาม 73 บาท ไปกันต่อ ชึบ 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 เอาไง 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 เอาไงครับ เอาไงครับผม ยังไง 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 อุ้ย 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 ขนลุกเลย ขนเริ่มลุกละ ขนเริ่มลุกละ ไหน เบียด20สิสวย เอ้ย ให้พอได้ชื่นใจหน่อยนึง ให้พอได้ชื่นใจหน่อยนึง เอามา เอามา สวยงาม มันต้องอย่างนั้น มันต้องอย่างนั้นครับผม ถูกต้องแล้วครับ 558 ครับผม ไปกันต่อครับ ไปครับ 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 มา ยังไง ยังไง อุ้ย96 บาทจ้ะไปกันต่อจ้ะอุ้ย241เอาเรื่อง เอาเรื่อง อีกสักหน่อยอีกสักนิด มาดอกนี้สวยงาม อย่างนั้นแหละที่ถูกต้องวายนี้ยังไง วายนี้ยังไง สวย เลิศสแมนเตนเท่าล่ะ คือเลิศสแมนเตนเท่าล่ะเอาดีเอาดีเอาดี มาดิครับก็มาดิครับ ชึบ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 อุ้ยอุ้ย เอาแล้วเอาแล้ว เบ็ด40กันหน่อยไซ เรามาลุ้นกันเลย ขอหมุนเองนะฮะเบ็ด40นะฮะ เอ้ยอย่าเอ้ยอย่าเอ้ยอย่า แน่ อย่าล้อหลอกกันนะ อย่าหลอกกันเนอะ อย่าหลอกกินคืนไปเด้อ แกฉันว่ามันทำแม่งทำแม่งละ อู้เอนี้สวย ยังไงยังไง อีกที824 824ไหนขอลองเบส60หน่อย ลองเบส60หน่อยสิ <laughs> เดี๋ยวก็รู้จะหมดหรือเหลือ มา กิมจิเอมา นั่นแหละสวยงาม สวยงาม เลิศ เลิศเลิศไปเลย วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะได้กำไรมา 3,000 กว่าๆนะคะพอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมันกินคืนไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ